โอเล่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 โอลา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 เฮเลเล่เบเลเฮโฮ
กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเลยเออเออเอา
กูว่าแล้วเหล่ทำไม
เฮนันซาและเฮโล
โอ้ย
อ้าวมาเจอกันคุณผู้ชมฮะ Lomball Reaction นะฮะวันนี้อ่า
สวัสดีครับ มึงไหว้ทำไม
อ่ะ
เห็นกูไหว้ไปกูไหว้
อ้าวก็แบบแต่งเป็นทางการไง
เขาพูด หยุดอะไรแล้วในลมบอกเดียวนะ
อ้าวก็เป็นทางการไง เป็นเฮียอะไรวะ เฮียแล้วจะใส่ชุดเดียวไอ้เฮียหกเจ็ดเทปบ้าไปฮะ ไม่ใส่ เอาวันนี้คุณผู้ชมฮะมีลูกยิงของนอริช
ไอ้เหี้ยจ้าไปขำกูขำกูเช้าเหี้ยจ้าเลย
ถือว่าเป็นการเป็นการต้อนรับกลับมาพรีเมียร์ลีกลงไปปีเดียวนะ
ครับผม
ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้
อันนี้ไงที่ผมร้องโอเลเลเลยโอเลเนี่ยคือตอนหลัง
อะไร โอเลเลโอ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 เลไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไปเลยดีกว่า
ไปดูเลยฉลองการกลับมาของนอริชกับลูกยิงครับ
ผมถึงฉลองให้มันไง
ทิมูปุกกี้
ตีมูปุกกี้อะไรอะใช่ป่ะชื่ออะไรนะ
ปุกกี้เฮ้ยแต่ว่ามันลงไปแชมเปี้ยนชิพมันก็ยังเก่งนะ
เก่งอยู่ยิงอยู่ปะยิงเยอะอยู่ปะ
ลองดาวซันโวลองดาวซันโว
ยิงยิงยิง
เออมันเก่งผมว่ามันเก่งนะตอนนี้น่าจะเป็นแบบประเทศมันน่าจะเก่งสุดในประเทศแล้วมั้งเนี่ยถ้ายิงได้แค่นี้
อะไรวะ
ฟินแลนด์ฟินแลนด์
ฟินแลนด์เนี่ยเออ
เพราะไม่มีใครที่ออกมาเก่งขนาดนี้นะ
แต่ก่อนก็ลิมันเน่น
เออแจรี่
อืม ยาลี่
อ๋อโทษที
อเล็กซานเดอร์เตเต้
คนไหนเนี่ย
โอ้โห
คนนี้มัน อุ้ย
เอ้ย
ดูหน้าดูหน้า
หน้าหน้าไง
เอาจริงนะ
หน้าแล้ว
เฮ้ยสวยยิงสวย
หน้ามันเหมือนไม่ดีใจอะ
ยิงสวย
วิ่งหน้านิ่งๆแบบ
มึงไม่พูดอย่างนี้เมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวคนต่อไปนี่ใครวะ
เจลี่ลิมาเน่นไง
เจเรมี่กอสคือใครวะ
โอ้ยอดปีเก้าสามนู่น
โอ้โห
โอ้โห เอ้ยคนนี้ไง
แต่เสื้อแม่งโคตรสวยเลย
เออเสื้อสวยคนนี้
เฮ้ยสวยสวย
จำหน้าได้แต่ไม่รู้จักชื่อเอ้ยบังไปหาซื้อดิ
หน้าเหมือนอะไร
ยูเซฟ
เจมี่กอส
ยูเซฟยูเซฟซัฟรี
ไม่รู้อ่ะ ยูเซฟยูเซฟซาฟรี
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
เฮ้ยสวยสวยเยอะนะ
เยอะเนี่ย
ซาฟรี
ยูเซฟ ผมเคยมีเพื่อนชื่อยูเซฟนะตอนอยู่ที่เบลเยียม
อืมโอ้โหยิงแต่ก่อนมันมันลูกยิงมัน
เอ้ยเชียร์เลอร์ป่ะเนี่ยเชียร์เลอร์
ใช่ใช่ใช่
ยืนหมาแดกเลยหมางงเลยเนี่ย
เฮ้ยอ้าว
โอ้โหเฮีย
โอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรอ่ะยืนหมาแดกเฮียอะไรอ่ะคืออะไรวะ
แฟนนิวคาสเซิลครับ
โหตายไม่ใช่
ฟังก่อนฟังก่อน คือผมว่ามันเป็น signature
Signature หมาแดกไอ้เหี้ย
มันยืนอยู่
เฮ้ยดราม่านะ
ยืนหมาแดกคืออะไรวะยืนแบบไร้ประโยชน์เนี่ยยืนหมาแดก
ดราม่านะดราม่านะ เออไปรู้ต่อไปดีกว่า
ยืนหมา
อ่าคนต่อไปจอห์นนี่ฮอลสัน
ยืนหมาแดก
ฮอ
ยืนเช้า
โอ้โอ้โห
มันเป็นกองอะไรกองกลางเหรอ
โอ้โห
ไอ้
เออ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเรียบร้อยเลยโอ้จอห์นสัน
จอห์นสันเฮียอะไร จอห์นนี่ฮาวสันจอห์นสันเฮียอะไรเนี่ย
มันเอามารวมกันนี่ไงโอ้โหสวยนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้ย
โอ้โหเอา
โอ้ยการิชาร์
เฮ้ย
รายการริชาร์
ไมไมเคิลริชาร์ด
ล้มล้มยังไง
ไอ้ยิ่งถือว่ารอยคีนนี่จัดรายการกับรอยคีนรอยคีนด่าไม่พักเลยสัตว์
เอ้ยแต่ไมเคิลริชาร์ดทรงแม่งโคตรดีนะแข็งแรงเออ
โอ้โหแข็งแรงหุ่นโคตรดีอ่ะหุ่นแม่งเหมือนอาโนอ่ะ
อ่าต่อต่อ
ล็อบบี้เบรดี้ไอ้นี่ผมชอบซ้ายเบอร์สิบสองจำได้เลย
จอห์นสันไปแล้ว ทันเหรอพี่ทันด้วยเหรอ
ฮะเอ้าทันดิ ล็อบบี้เบรดี้นี่
ตอนเล่นอยู่พรีเมียร์ลีกเนี่ยเหรอเมื่อไหร่ปีไหนวะเนี่ย
ได้ก็คือนับเฉพาะพรีเมียร์ลีก
ใช่ ใช่
ปีไหนวะเนี่ย
เบรดี้มันก็อยู่กับนอริชมาสักพักนะ
ไม่กี่ปี
ไม่ทันวะ
เออ ดีนแอชตัน นี่ชื่อคุณนะ
เฮ้ยของหน้าตัวใหญ่
ชื่อคุ้นชื่อคุ้นคนนี้
โอ้โหตั้งใจยิงปะวะ
โอ้โห
บูลลี่อีกแล้วบูลลี่อีกแล้วบูลลี่ความตั้งใจเขาอีกแล้ว
ลูกใหญ่ มันก็อาจจะตั้งใจแหละแต่ก็ไม่อาจจะไม่ได้เจตนาว่าจะ
โอ้แต่ตั้งใจถ้าอย่างนี้ดีตั้งใจตั้งใจ
เฮ้ยอ๋อตั้งใจตั้งใจกองหน้าเวสต์แฮมเก่า
เออผมก็ยิงนี้เข้าแล้วประตูไม่ให้ไงล่าสุด
อ่า อ่าจอห์นสันมึงไงกะ
อ่ามาแล้วตอนนี้ตอนนี้จอห์นสันมาแล้ว
ตอนนี้ฮอเฮาเซินเหรอ
โอ้ชื่อสวยเยอะนะ
อุ้ย เขาเรียกว่าลูก
เฮ้ยชื่อชุดอะไรวะ
ลูกพร้อมเฮ้ย
ชุดเยือน
สวยป่ะ
เฮ้ย
สวยป่ะ
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
สวยป่ะ
เฮ้ยจริงนะ มันชุดเหย้าชุดเยือนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชุดเยือนชุดเยือน
มันจะเป็นคอลเลคชันพิเศษ
เหรอ แต่มันก็เป็นเหลืองเหลืองเขียวเหลืองดำเหมือนนั้นเหมือนเดิมนะ
มันเป็นสายลุ้งนะเมื่อกี้มีส้มๆอะไรมาด้วยนะ
เออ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 
ไป
คนต่อไปแกรี่ฮูเบอร์
โอ้โห ลูกนี้เลยมองด้วยสายตาเลยรู้ว่าตัวมาไกลเลยยิงลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
อืม
ลูกไม้ลูกใบไม้ร่วง
ลูกไม้ลงไปไกลต้นนี้
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เจเรมี่คอสมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว ยิงลิเวอร์พูล โอ้โห
โอ้โหโคตรสวยเลยยิงลิเวอร์พูลอ่ะโอ้
ดูผมดูผม
ไอ้เหี้ยผมสมัยก่อน
เอิร์ดนะ
กางเกงแล้วกางเกงเหมือนเกงแบบเกงนักวิ่งอ่ะเกงสั้นๆเลย
ขาสั้น
ผ้าล่มผ้าล่มอ่ะ
มันมีคนหนึ่งที่ไอ้ใครอะดึงควยออกเลยอะ ที่มีในคลิปอะ
ไข่ออกก็บอก
ฮะ
ไข่ออก
ไม่ขาควย
ออกรายการ
เซบาสเตียนเคลเซบาสเตียนเคล
เอากระเด็นมันดูดไง เออก็เต็นเคลใช่ไหม
ใช่
โอ้ปับปับปับเนี่ย
มึงรู้ด้วยเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยมึงจำได้มึงจำควยแต่ว่าเป็นเคลได้วะ
ไอ้บังมันชอบดู ไอ้บังมันชอบดู
เอาไปไป
ทุกวันนี้มีคลิปอยู่เลยนะเก็บไว้ วันดีคืนดีก็ส่งมาให้กูดู
โอ้ย
อ่ะ
เชื่อเขาปะล่ะเชื่อเขาปะล่ะ
ไอ้เหี้ยนี่
อ่ะคุณผู้ชมนี่ฮะถือว่าเป็นการต้อนรับนอริชกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าลูกยิงสวยๆนะฮะทั้งนั้นเลยที่นำมาฝากกันอ่ะยังไงอย่าลืม
ตอนรับเล่บุรี
subscribe ช่องเราด้วยให้ครบหนึ่งล้านคนไวๆนะฮะใกล้ๆแล้ว
กูบอกว่าสี่ล้านแล้วจะห้าล้าน
อันนั้น follower อันนี้ subscribe ไงมันไม่เหมือนกัน เอาวันนี้หมดเวลาแล้วเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
กูเหนื่อย สวัสดีครับ